สวัสดีค่ะจากผักกาดหอมหอมสวีเดนค่ะ วันนี้ผักกาดหอมมาอัปเดตพืชผักผลไม้ แล้วก็ผักป่าที่มีอยู่ในรั้วในสวนของเราในประเทศสวีเดนมาฝากนะคะ บรรยากาศดีดีค่ะ ตอนนี้ผักกาดหอมมาอยู่ในดงผักกูดนะคะ เห็นไหมคะเผลอแป๊บเดียวกาดหอมบอกแล้วว่าอีกแป๊บเดียวค่ะ เขาจะเขียวขจีเลยค่ะ ปีที่แล้วนี่รกนะ เพราะว่า เราไม่ได้เก็บกวาดใบแห้งเขาออกค่ะ ปีนี้ เก็บกวาดใบแห้งเพื่อรอจะมีจุดรีวิวมาฝากกันนี่แหละค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ เห็นความเขียวขจีแล้วก็ชื่นใจจ้ะ นี่นะคะ แปลงผักกูดที่อยู่ทางด้านด้านแปลงกระเทียมป่าของเราค่ะ ค่ะ ไม่ได้เข้ามาสองวันดูค่ะ ดูใบไม้เขียวขจีค่ะ สดชื่นมากค่ะ ยอดงามอลังการมากค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ ก็คือมีฉีดน้ำใส่ด้วยไงคะ ตอนที่เขาขึ้นตะปุตะปิค่ะ ค่ะ ไม่งั้นก็มันจะมีแห้งบ้างเหี่ยวบ้างค่ะ ก็เอาออก ค่ะ ยังยังหลงเหลืออยู่ก็มีแบบนี้นะคะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ โอ้ย ฟินคัก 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 ป๊าดกอนั้นกอนั้น ผักกูด ขึ้นเต็มเดินเลย <laughs> ได้ บอนเปรี้ยวหรือว่าระบาร์เบอร์เขาเอามาทำคุกกี้รสเปรี้ยวนะคะ หรือว่าทำระบาร์เบอร์พายสำหรับผักกาดหอมก็บอกไปแล้วเนาะว่าลอก ว่าเก็บก้านของมันเอาไว้แทนรสเปรี้ยวรสส้มค่ะ ใส่ต้มยุงต้มยำใส่แกงฮงแกงเห็ดค่ะ ในฤดูที่มันไม่มีนะคะ เก็บเข้าช่องฟิต ไว้ได้กินทั้งปีจ้ะ ฟินฟินเลยจ้า ผักกาดหอมนอน นอนราบไปกับพื้นหญ้าค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ ไม่ได้ภาพแนวนอนจ้ะ อือหือ โอ้ย ดูค่ะ ดอกฟันสิงโตเหลืองๆผักกูดค่ะ วินแบร์ของเรา บอกเลยว่าดกมาก ดูค่ะ ดูค่ะ รู้สึกว่าจะดกกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำไปค่ะ นี่ค่ะ อืม เสียงนกด้วยค่ะ ดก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  ดูค่ะ ดอกมาพร้อมกับใบเลยค่ะ โอ้ย ดกค่ะ เมเปิ้ลหรือว่าอาเลินหรือว่าผักกุมสวีเดนค่ะ ตรงนี้มีทั้งหมดเจ็ดต้นนะคะ แตกใบมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยใบกำลังน่าเก็บเลยค่ะ เดี๋ยวดองเอาไว้แล้วก็ลวกจิ้มน้ำพุงน้ำพริกด้วยค่ะ นี่ มีทั้งหมดเจ็ดต้นนะคะ ฝั่งแท้งโน้นสี่ค่ะ ฝั่งนี้สาม โอ้ย ตอนที่ ใบไม้เปลี่ยนสีเขาจะสวยมากค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ พวก วินแบร์หรือพวกเบอร์รี่ทั้งหลาย อันนี้เป็นสีแดงนะคะ นี่เป็นสีดำนะคะ แบล็คเบอร์รี่ หูมีดอกเยอะเลยค่ะ ปีที่แล้วไม่ได้มีเยอะอย่างนี้นะ เพราะว่าเออมันพิการค่ะ ปีที่แล้ว เฮ้ย ปีนี้ ได้เก็บอีกแล้วแน่นอนเลย ดูค่ะ ดกค่ะ เพราะว่าปีนี้เรารู้ตัวว่า <laughs> ต้องรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยคอกอะไรเงี้ยค่ะ สตรอเบอรี่ติดดอก ทุก พุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยดอกเขาค่ะ เนี่ย อีกแป๊บเดียวค่ะ นี่เห็นไหมคะ ดอก ดอกมาทุกพุ่มค่ะ ไอ้ส่วนที่ปลูก ปลูกปีนี้ก็มีดอกเหมือนกันนะคะ ตื่นเต้นอะ <laughs> เพราะว่าผักกาดหอมย้ายเขาแบบว่าไม่ให้เขารู้ตัวว่าโดนย้ายไงคะ หายกทั้งกระเบอะดินแล้วก็รีบรีบเอามาลงแปลงเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ดอกค่ะ ดอก มีทุกทุกต้นด้วยซ้ำไปค่ะ มีทุกทุกกอเลยค่ะ อันนี้กอเล็กๆนี่ด้วย นี่ เห็นไหมคะ อู้ ว้าว ค่ะ ผักกูดค่ะ <laughs> ขึ้นตรงไอ้ ใต้พุ่มไม้อะเห็นไหมคะ แป๊บเดียวยาวแล้วค่ะ เรดิชค่ะ ตะมุตะมิมาแล้วนะคะ ปลูกวันเดียวกันนะ เป็นวันจันทร์ของวันที่อะไรไม่รู้ ปลูกวันเดียวกัน ผักกาดหอมบอกว่าเรดิชเราจะได้เก็บก่อน นี่มาแล้วจ้ะ ค่ะ เรดิชลงไว้หลายสายพันธุ์นะคะ สั้นบ้างยาวบ้างกลมบ้างค่ะ ค่ะ เรดิช นี่นะคะ เออตอนนี้หญ้าก็เยอะนะ แล้วเดี๋ยวผักกาดหอมจะต้องมาทำหญ้าเขาค่ะ คือ เก็บภาพก่อนที่จะทำหญ้าจ้ะ ดูตื่นเต้น <laughs> แร่ดิดแร่ดิดซาแร่ดิดโซค่ะถ้ามันเยอะๆเขาเรียกแร่ดิดโซนะคะ อุ้ย หอมค่ะผักกาดหอมสวีเดนค่ะเนี่ย <laughs> เหมือนเหมือนปีที่แล้วนะคะพันธุ์เดียวกันค่ะที่ผักกาดหอมปลูกอันนี้เป็นแปลงใหม่นะ จำได้ไหมก่อนที่จะทำทำแปลงผักกาดหอมเพิ่มแปลงใหม่ก็คือแปลงนี้แหละมาเร็วเนาะ สาระแหน่จ้าผักแมงดา นี่มีสามสายพันธุ์อยู่ตรงนี้นะคะต้นหอมก็ งามพอๆกับหญ้าเลยค่ะเก็บภาพให้ชมก่อนนะคะแล้วมีเวลาเดี๋ยวมานั่งทำหญ้าแล้วค่อยรีวิวให้ชมตอนสวยงามจ้ะ ดูค่ะ มันฝรั่งปลูกในกระมัง แตกค่ะ มาแล้วจ้ะ ส่วนในแปลงก็มาแล้วนะคะ มันฝรั่งจ้ะ พวกถั่วค่ะถั่วแขกถั่วลันเตาก็มาแล้ว ผักกับหญ้างามแข่งกันค่ะ ปล่อยให้เขาขึ้นมาก่อนนะหญ้าน่ะ เดี๋ยวค่อยถอนจ้ะ ถั่วมันมีหลายพันนะคุณย่าให้มาบ้างนี่ก็ขึ้นจ้ะ กระเทียมป่าก็ มีดอกแล้วนะคะ ติดดอกขาวแล้วค่ะ หอม เรดิช หอมป้อมก็งามค่ะงามพอๆกับหญ้าเลยจ้ะ ปล่อยให้หญ้าเขาขึ้นมาอีกนิดนึงก่อนนะคะเขาจะได้แข่งกันงามจ้ะเดี๋ยวค่อยถอนเนาะ นี่หอมป้อม ผักชีไทย ภูมิใจในแปลงแรดิชเดอร์ มุมนี้ค่ะต้นหอมมันไม่ได้ไปสู้กับภัยหนาวด้านนอกมันก็งามนะ เด็ดใส่ลาบไปครั้งหนึ่งแล้วจ้าเบซิลิก้าหรือว่าโหระพา แกงใส่มะเขือยาวแกงเอ่อเขียวหวาน แกงเขียวหวานไก่ทานกับขนมจีนไปแล้วจ้า นี่นะคะ แบบว่าเขาไม่บอบช้ำนะต้นเขางามค่ะ มีดอกแล้ว มะเขือเทศค่ะก็ เอาออกมารับแสงแดดแล้ว แตงกวาด้วยค่ะ องุ่นสีแดงแตกใบ ใหญ่แล้วจ้ะ ตรงโคนก็มีค่ะแต่ว่า ต้นสีเขียวยังไม่มีวี่แววเลยไม่รู้ตายหรือเปล่าจ้ะ พริกก็ฟื้นนะคะ กุหลาบพันปีค่ะรสเดเดดรอนนะคะนี่เข้ามาแล้วจ้าที่ผักกาดหอมบอกว่าเวลาเข้ามาแล้วเขาจะ เออขึ้นจีบมาคล้ายๆกับดอกบัวค่ะ <laughs> แต่เวลา พ้นดอกออกมาแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะพุ่มนี้ก็จะมีอยู่สามสีนะคะสีขาวสีชมพูแล้วก็สีแดงจ้ะ สวยไหมชื่นใจเนาะเผลอแป๊บเดียว <laughs> มาแล้ว ตั้งตัวไม่ทันเลยนะเนี่ย โห ดูค่ะ แบ่งปันความสดชื่นมาถึงทุกท่านเลยนะคะพาชมรั้วชมสวนแล้วก็ เสียงนกไปด้วยค่ะฟังเสียงนกไปด้วยนะ เมเปิลค่ะผักกลุ่มของเรานี่กำลังหน้าเด็ดเลย เนี่ย อุ้ยตายละ เดี๋ยวต้องมาเด็ดแล้วค่ะกำลังงามๆเลยค่ะ พอเปิดป่าตรงนี้ ออกนะคะผักกาดหอมมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นต้นลูกพรุนหรือว่าเชอรี่ ติดดอก ขาวสะพรั่งเลยค่ะสามต้น ด้านในด้วยนะคะแล้วก็เออหนึ่งสองสามสี่สี่ต้นนะคะ ไม่เกี่ยวกับลูกพรุนต้นใหญ่นี้นะ สี่ต้นค่ะเดี๋ยวจะต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามันต้นอะไรกันแน่ คุณเลมโบ้บอกว่าต้นเชอรี่ยัง หาไม่เลยพบว่ามันต้นไหนกันแน่ค่ะดอกสีขาวค่ะเพราะว่ามัน แสงมันสะท้อนเข้าตาทางกล้องนะคะผักกาดหอมมองไม่ชัดจ้ะ อุ้ย ดอกแอปเปิลเริ่มมาแล้วจ้า เนี่ยค่ะ เริ่มมาแล้วดอกแอปเปิลจ้า สองต้น มาแล้วค่ะ ค่ะอันนี้ดอกลูกแพรนะคะ แพรร่อนค่ะ ดอกเริ่มมาแล้วเนาะอืม ผักกาดหอม อ่ายื่น ขากล้องขึ้นสูงเลยค่ะ โอ้ย ก็ภาวมันภาวนาว่าอย่าให้หิมะลงมาในช่วงเขาติดดอก เพราะว่าปีที่แล้วเราก็พลาด กินผลผลิตไปปีนึงละ อุ้ย ค่ะดูค่ะผักกูดที่ผักกาดหอมเอามาปลูกไว้ค่ะ นี่สูงเม็ดไออะไรนะสูงอะไรฟุตกว่าเด้อเด้อนี่ ไอมุมในนู้นเขาขึ้นอยู่แล้วจ้ะ มีดอกไม้ ผักบุ้งฝรั่งจ้า เคยคุยกับเขานะ ถ้ามาก็มาให้สวย ถ้ามาไม่สวยตัดทิ้ง <laughs> ผักกาดหอมก็เลือกเอาไอ้ที่คุณเลมโบเหยียบบ้างนะพิการบ้างเงี้ยค่ะ เอาออกค่ะ ก็เหลือแต่ต้นงามๆนะ โอ้ย งดงาม ต้นผักกูดค่ะ เห็นไหมคะ ต้นผักกูดสามต้นที่ผักกาดหอมปลูกข้างๆกระเทียมป่าน่ะ ภูมิใจไหม เหนื่อยไปพร้อมๆกัน เห็นผลผลิตไปด้วยๆกัน <laughs> ไอ้ที่ต้นที่ขอคุณแลมโบ้ไว้ว่าอย่าตัด ข้างๆซุ้มลับแลนะ มีมีดอกงามด้วย มันก็ เป็นประเภทสนนี่แหละ แต่ว่ามันไม่ใช่สนค่ะ มันชื่ออีกอย่างหนึ่ง มันมีทั้งกรทั้งทันทั้ง อะไรไม่รู้หลายอย่างจ้ะ นี่มีดอกงามด้วยนะคะนี่ อุ้ย ค่ะแอปเปิลต้นสาวค่ะ ติดติดดอกปีแรกเลย ติดดอกปีแรกเลยค่ะ ก็เพราะว่าเพิ่งมาอยู่ที่นี่ปีที่สอง ปีที่แล้วมันต้นเล็กๆอยู่ค่ะ ค่ะเรามาลุ้นกันเนาะว่าเขาจะติดลูกให้เราไหม มีแต่ดอกไหม หรือว่ามันสีอะไรจ้ะ จากกุหลาบเถาที่คุณย่าซื้อให้ของขวัญวันเกิดคุณแลมโบ้ แตกใบงามแล้วนะคะ ต้นนี้ก็งามจ้ะ ฟินกับผักบุ้งฝรั่งค่ะ นี่ด้านริมรั้วนั่น โอ้โห เดี๋ยวไปดูต้นนู้นกัน ดูค่ะ ต้นอวบต้นใหญ่มาก ไม่หักนะคะ <laughs> จะได้เอาต้นมันไว้ปีหน้าค่ะ เอาต้นแก่มันไว้ปักชำ กล้าผักค่ะ ดูค่ะ นี่ ไม่ต้องไปไหนไกลเลยนี่ มุมนี้ไม่เคยถ่าย ถ่ายเลย ถ่ายเอาติดบ้านเลย ได้มุมใหม่ ได้ได้รีวิวมุมใหม่ อืม จ้า มุมนี้จะสวยมากในช่วง midsummer นะคะ ในช่วง การฉลองดอกไม้บานกลางฤดูร้อน มุมนี้จะสวยมาก ปีที่แล้วผักกาดหอมเก็บภาพเอาไว้เป็นดอกไม้สีม่วง สวยค่ะ สวยเลยจ้ะ เห็นไหมคะนี่ ดอกหญ้าขึ้นตามสนามหญ้านี่แหละ ดูค่ะ ขึ้นดอกจัสมิน ต้นจัสมิน ใบเป็นพุ่มแล้วเห็นไหมคะ ผักกาดหอมเริ่ม เริ่มตัดแต่งครั้งแรกเลย ที่มันเหมือนต้นแห้งๆค่ะ เป็นซังแห้งๆค่ะ รดน้ำบ้าง พรวนดินบ้างค่ะ ตัดแต่งกิ่ง แห้งบ้าง ต้นเล็กบ้างค่ะ ดูแลเขา ตอนนี้งามเลยค่ะ ยังแอบเอาดอกไม้สีเหลืองมาไว้ใน จุดพักน้ำตรงนี้นะคะ นี่ ยังแอบงามจ้ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะซูมเข้าไปในสวนเปี่ยมสุขนะคะ มันมีดอกไม้บานสีขาวอยู่ด้านในโน้นนะคะ ไม่รู้เป็นต้นอะไรหรือเป็นอาจจะเป็นลูกพรุนหรือว่าเชอรี่นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ แพรล่อนก็มีดอกสีขาวเหมือนกัน ดูค่ะ ดอกยุงดอกหญ้าที่มันขึ้นอยู่ตามรั้วโขดหินนี่นะคะ เป็นสีม่วงสวย ผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้พากันมาดึงเอาราก ตำแยฝรั่งออกจ้ะ มันเยอะมาก ตอนนั้น ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ ส่องไปในสวนเปี่ยมสุขนะคะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าฟินมากค่ะ ค่ะ เริ่มต้นจากผักกูดนะคะ ด้านซ้ายมือที่ผักกาดหอมเอามาปลูกไว้ข้างตูรับแล ส่วนด้านขวานี่ค่ะ งามค่ะ อุ้ยดูดูค่ะ ที่ผักกาดหอมย้ายมาจากด้านล่างอะนะคะ ดู ดูเขางามค่ะ โอ้ยงามจ้ะ สองต้นนี้ก็โอ้โห สดชื่นอะ นี่เลยค่ะ ผักชีล้อม ผักชีล้อมงดงามมากค่ะ บอกพี่โบว่าให้เดินตรงทางนะคะ อย่าเฉยไฉ <laughs> ไม่งั้นเหยียบผักมด เท้าใหญ่ นี่เลยค่ะ ฝนตกลงมาพรำๆด้วยนี่โอ้โหเขียวขจีเลยค่ะ ยอดใหม่งามมาก เดี๋ยวก็เก็บแล้วค่ะ ดอกยุงดอกหญ้ายังงามเลยจ้ะ มองเห็นอะไรไหมไกลๆนะคะผักกาดหอม จะซูมนิดนึงนะคะให้สังเกตว่าริมธารน้ำสวนเปี่ยมสุขนะคะผักกูดค่ะ สิบกว่า กอขึ้นอย่างงามเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ดอกไม้สีขาวหายไปหมดแล้วนะคะ ฝนตกบ้างแดดมาบ้างค่ะเขาก็เฉาไปตามฤดูกาลของเขานะ ค่ะสีขาวหายไปค่ะสีเขียวขึ้นมาแทน ค่ะเราเดินไปตรงสะพานก็จะผ่านตรงนี้ใช่ไหมคะนี่ ดูไปเรื่อยๆ แค่เห็นยอดผักกูดโผล่มาดีใจแล้วค่ะ มุมนี้นะคะมุมด้านล่างของเอ่อ โต๊ะปีกไม้ค่ะขาโต๊ะด้วยเสาไฟเก่าที่รัฐบาลเขาทิ้งๆไว้ในที่เรานะคะ ค่ะซ้ายมานิดนึงนะคะ ตรงข้างสะพาน ค่ะมอง ฝั่งโน้นนะคะเห็นไหมคะ ด้านขวาสองพุ่มด้านซ้ายพุ่มหนึ่งงามแล้วค่ะผักกูดที่ผักกาดหอมเอามาปลูกไว้นะจ๊ะ อัปเดตไปเรื่อยๆอ่ะ จากมุมนี้เลยจ้ะพี่น้องดูค่ะ เริ่มนะหนึ่งผักกูด โอ้ย ดูค่ะผักกูดทั้งซ้ายขวานะคะ นี่เพราะว่ามันมีแต่เฟิร์นค่ะ ผักกาดหอมเอาผักกูดมาจากด้านล่างนะมาปลูกไว้จ้ะ จากพุ่ม พุ่มนี้นะคะพุ่มนี้เป็นเฟิร์นนะคะเฟิร์นที่เขาขึ้นตามธรรมชาติค่ะเขาก็จะขึ้นมาแบบใบงอกๆแงกๆนะคะ ไอ้ ดอกคับเบริกา ไอ้ดอกไม้สีเหลืองด้านซ้ายมือผักกาดหอมย้ายมาใหม่นะสวยใช่ค่ะ ตอนแรกคิดว่าไม่แข็งแรงเห็นไหม งามเลยมุมนี้น้องนกน่ะชนกนัน แม่แมวทางชลบุรีบอกว่าฟินมากชอบมากค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลยค่ะที่ เข้ามาชมคลิปนะคะเพราะว่าเราสร้างสวนเปี่ยมสุขมาพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาเก็บเกี่ยว ความสุขกับมันเนาะเหนื่อยมานานแล้วนะคะ เห็นผักกูดขึ้นก็ดีใจแล้วค่ะมุมนี้ เคยฝันเอาไว้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แหละจุดรีวิวค่ะ ภูมิใจที่ได้สร้างมาด้วยด้วยตนเองแล้วก็กำลังใจเยอะจากพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละค่ะ ดูค่ะพี่น้องดูค่ะแป๊บเดียวป่าที่ เคยมีคนบอกนะว่าทำไมป่าบ้านเธอไม่สวยเหมือนป่าบ้านคนอื่นเลยแต่รู้สึกว่าจะมีน้องนกนี่แหละตอบแทนว่าสงสัยคุณไปดูป่าบ้านคนอื่นนะฤดูร้อนแล้วมาดูป่าพี่หอมเอ่อฤดูหนาว <laughs> บอกว่าใจเย็นๆรอแป๊บหนึ่งค่ะอยากให้คุณคนนั้นกลับมาดูค่ะ ว่าสิ่งที่เห็นแบบว่ามันดูแห้งแล้งมันดูไม่สวยงามตอนนี้ธรรมชาติคืนความสวยงามมาให้แล้วค่ะแป๊บเดียวจริงๆเห็นไหมคะนี่ จะกลายเป็นป่าดงดิบแล้วแต่ว่ามันสะอาดขึ้นไง เนี่ยจุดที่ผักกาดหอมสร้างครั้งล่าสุดอะดูซะนี่ไม่ได้มาสองสามวันน่ะมันพลึบเลยใบไม้อะค่ะสิบสิบต้นพอดีเลยค่ะด้านโน้นนะ ด้านนี้ก็จุดนี้ก็มีสามนะคะ จุดรีวิวใหม่ค่ะจากตอนนี้ fireweed ขึ้นมาสวยงามมากค่ะ นี่ ขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ก็เลยบอกว่าให้คุณลัมโบ้เลือกเก็บเอาในส่วนที่มันลับๆอันนี้เราจะโชว์ดอกค่ะ หน่ออวบด้วยนะเดี๋ยวไปดูค่ะ เนี่ยค่ะ fireweed อวบๆเลยนู่น นู่นค่ะ จ้าตรงนี้เป็นดงเลยค่ะนี่ fireweed ทั้งนั้นเลยค่ะ อวบบ้างใบอวบบ้างโอ้โหถ้าคุณเลมโบ้มาเห็นนี่เด็ด <laughs> เยอะเลยค่ะ ค่ะถ้าเขาติดดอกมา ปล่อยให้เขาเป็นดอกตรงนี้นะโอ้โห สีชมพูเป็นช่อยาวๆเลยค่ะ โอ้ยน่าเด็ดมากคุณเลมโบ้เรียกเออหน่อไม้ฝรั่งนั่นนี่ สวนสร้างสุขเปลี่ยนไปจ้าเห็นไหมคะไม่ได้เข้ามาสองวันใบไม้เขียวขจีเลยจ้า เฟิร์นมาแล้วนะคะผักกาดหอมบอกว่ามันมีเฟิร์นอยู่นี่มาเพียบเลยแต่ว่าไม่ได้ปลูกนะเฟิร์นเขามีอยู่แล้วค่ะ ก็มีคนร้อนใจบอกว่าปลูกผักกูดสิเปิกปลูกเฟิร์นสิ <laughs> ว่าต้องปลูกเด้อค่ะเฟิร์นนั่นมันมีอยู่แล้วจ้ะ โอ้โห ดูค่ะแทบจะไม่ ไม่มีแสงเข้าแล้วอ่ะ มีความฝันมีความหวังว่าเห็ดเขาจะมานะเพราะอากาศมันชื้นแบบนี้แล้วแบบว่า มันได้กลิ่นอาย <laughs> โอ้ ดูมีความฝันมีความหวังว่าเห็ดเขาจะมานะเพราะอากาศมันชื้นแบบนี้แล้วแบบว่า มันได้กลิ่นอาย <laughs> โอ้ ดูค่ะ สวนสร้างสุขของเรา ใบไม้เขียวขจีค่ะ หูยดอกไม้สีเหลืองของเรา โอ้ย หูยฟินค่ะ งามไหม หู ดูค่ะ โอ้ย โอ้ย งามเด้องามเด้อ ดอกไม้สีเหลืองน่ะ เอามาปลูกแซมไว้เนี่ย ดอกไม้สีขาวก็พอให้เห็นอยู่จ้ะ มีใบเขียวๆด้วยฟินนะ แบ่งปันความฟิน แบ่งปันความสุขสดชื่น กับบรรยากาศมาถึงทุกๆท่านที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจอันดีงามค่ะ ที่ทำให้ผักกาดหอมได้มีพลังใจได้สิ่ง ได้สร้างจุดผ่อนคลาย ให้ได้ชมกันนะคะ ค่ะ ก็โอเคนะคะ แบ่งปันความสุขสดชื่นมาถึงทุกๆท่านเลยค่ะ ขอให้ชมคลิปอย่างมีความสุขนะคะ สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงกันทุกๆท่านจ้ะ ก็ถ้าชอบวิถีชีวิตแบบนี้ค่ะ ชอบชีวิตที่ยึดติดธรรมชาติแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ ค่ะ ก็เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า